ในวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องราวของพระผู้ทรงอภิญญาท่านหนึ่งครับ ที่ได้ไปประสบพบเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติ แล้วท่านก็ปราบได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวครับ ในหลายๆคลิปที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้ว ท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะรู้จักหลวงปู่สีโห เขมโกใช่ไหมครับ ซึ่งท่านเป็นพระผู้ทรงอภิญญา รู้ภาษาสัตว์และคนได้ทุกชาติทุกภาษาเลยทีเดียว ที่หลวงปู่สีโหนั้นได้เปิดตำนานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์สำคัญของอยุธยาถึง2องค์ด้วยกัน นั่นก็คือหลวงพ่อมงคลบพิตรและหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับ เปิดเผยความจริงจากตำนานเจ้าแม่สร้อยดอกหมากวัดพนัญเชิง ที่มีอายุก่อนการสร้างกรุงศรีอยุธยาถึง300 ปี ที่ผมได้เล่าให้ฟังไปในคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ ซึ่งหลวงปู่สีโห เขมโกนั้น ท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระธุดงค์ผู้ทรงคุณวิเศษที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่ง และประสบการณ์การธุดงค์ของท่าน ก็ได้ไปประสบพบเจอกับสัตว์ร้าย สิ่งเร้นลับ และตำนานของพระพุทธรูปที่สำคัญดังที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับ หลวงปู่สีโห เขมโก ท่านเป็นพระผู้ศักดิ์สิทธิ์เคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างยิ่งยวด ท่านชอบเที่ยวรุกขมูลไปเรื่อย ไม่ชอบอยู่วัดวาอาราม ท่านรักที่จะอยู่ตามป่าช้า อยู่ตามถ้ำในป่าเปลี่ยว สถานที่วิเวกวังเวงที่ล้อมรอบไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิดและไข้ป่า ท่านมุ่งมั่นอยู่ในมรรคกระแสนิพพานอย่างเต็มตัวไม่วอกแวกไปทางอื่น และที่ท่านไม่ชอบอยู่ตามวัดก็เพราะไม่ชอบคลุกคลีกับชาวบ้าน ซึ่งจะทำให้ท่านใกล้กับความประมาท ซึ่งก็เป็นเหตุให้กิเลสกำเริบ และก็เข้าไปเกาะจิตวิญญาณ ซึ่งผู้เขียนนะครับ คือคุณสิทธาเชตวัน ได้รู้จักกับพระอาจารย์ยี่หลกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่สีโหครับ ท่านก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของหลวงปู่ให้ฟัง พระอาจารย์ยี่หลกท่านเป็นพระธุดงค์ที่มีญาณที่แก่กล้า เคยธุดงค์ไปแต่เพียงลำพังแต่เพียงผู้เดียวทั่วภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ข้ามเขตเข้าไปในพม่าและลาวมาแล้ว ท่านเป็นพระผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์น่าเลื่อมใส ดังนั้นนะครับ เรื่องราวดังต่อไปนี้ จึงยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงทุกประการครับ ตอนนั้นประมาณปีพ.ศ. 2473 พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านก็ได้ให้พระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมนำคณะพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก จัดเป็นกองทัพธรรมเพื่อออกเผยแพร่พระธรรม ในสมัยนั้นนะครับ หลวงปู่สีโหก็ยังหนุ่มแน่น แต่ก็มีชื่อเสียงในทางกรรมฐานเป็นอย่างมาก ท่านก็ได้รับการยกย่องจากพระอาจารย์มั่นด้วย ซึ่งหลวงปู่นั้นพร้อมกับพระธุดงค์อีก 5-6 รูป ก็ได้ไปปักกรดอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งในเขตอำเภอมัญจาคีรี ซึ่งก็ยังความไม่พอใจให้แก่ชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะชาวบ้านเขานับถือผีกัน เขาไม่เคารพเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เมื่อเขาเห็นพระก็เห็นเป็นศัตรูไปหมด เพราะเป็นที่เลื่องลือในสมัยนั้นนะครับว่า คณะพระธุดงค์ชอบมาทำลายศาลปู่ตา ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของผีสางที่ชาวบ้านเขาเคารพกราบไหว้บูชา เพื่อให้ชาวบ้านหันมานับถือพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งศาลปู่ตาที่ป่าช้าหมู่บ้านแห่งนั้นดุร้ายมาก ชาวบ้านผ่านไปมาก็ทำอะไรผิดเล็กน้อย ก็จะเป็นต้นว่าการขาดให้ความเคารพนบไหว้บ้าง ไปเก็บเห็ดเก็บผักในป่าก็ลืมบอกบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง หรือทำต้นไม้ในเขตศาลหักบ้าง มักก็จะถูกผีทำโทษทำให้เจ็บป่วยถึงตาย และก็สร้างความเกรงกลัวให้แก่ชาวบ้าน สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว หลวงปู่สีโหรู้สึกสลดสังเวชที่ชาวบ้านหลงผิดไปนับถือผี และชาวบ้านยังมีความเกรงกลัวแบบไร้สาระ และก็ต้องฆ่าหมูเห็ดเป็ดไก่เพื่อไปสังเวยเซ่นสรวงอย่างไม่ขาดสาย มันเป็นการทำลายชีวิตสัตว์อย่างน่าอนาถยิ่งนัก ซ้ำยังทำให้ชาวบ้านขาดศีลธรรม เพราะไม่มีผู้ชี้ทางให้ข้ออรรถข้อธรรมสั่งสอน อบรมกล่อมกมลสันดานให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ให้รู้จักเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ชาวบ้านเขามีการมั่วสุมในอบายมุข กินเหล้าเมายาเล่นการพนัน เมื่อผิดใจกันก็ตีรันฟันแทงกันถึงตาย เป็นคนโหดร้ายทั้งชายทั้งหญิง ซึ่งชีวิตของพวกเขานั้นน่าสงสารแท้ และเมื่อตายไปแล้ว ทางที่จะไปคืออบายภูมิ ซึ่งก็มีนรกเป็นดินแดนเกิดเป็นแม่นมั่น หลวงปู่ท่านมีจิตเมตตา คิดอยากจะช่วยฉุดพวกเขาออกจากทางแห่งอบายภูมิ จึงได้พาพระธุดงค์ในคณะ ตรงไปยังศาลปู่ตาอันเฮี้ยนและมีฤทธิ์ไปในทางชั่วร้ายแห่งนั้น และช่วยกันรื้อทำลายจนราบคาบไม่มีชิ้นดีเลยครับ ซึ่งการกระทำของพระธุดงค์ก็ได้สร้างความโกรธแค้นให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง เพราะถือว่าไปทำลายล้างความเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา และก็ปรากฏว่าในตอนกลางคืนในวันนั้น ผีปู่ตาก็ได้ออกอาละวาดครั้งใหญ่ ชาวบ้านไม่ได้หลับได้นอน ว่าด้วยมีเสียงประหลาดได้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน เป็นเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหว คล้ายกับมีฝูงวัวควายนับร้อยนับพันตัววิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน ฝุ่นคละคลุ้งไปหมด แต่ก็มองไม่เห็นตัวนะครับ ซึ่งสุนัขในหมู่บ้านนั้นก็ส่งเสียงเห่าหอน และก็ร้องอีดอีดหางจุกตูด แสดงความเกรงกลัวในสิ่งประหลาดที่มนุษย์มองไม่เห็น ซึ่งสิ่งนั้นนะครับชาวบ้านก็รู้ดีว่าเป็นขบวนผีปู่ตาอารวาสเพราะถูกคณะพระธุดงค์ทำลายศาลนั่นเอง และนอกจากเสียงที่วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแตกตื่นปานหมู่บ้านจะถล่มแล้ว ยังปรากฏเสียงร้องห่มร้องไห้กันระงมมีทั้งลูกเด็กเล็กแดง เป็นทำนองพร่ำเพ้อรำพันว่าบ้านช่องของเขาถูกทำลายแล้วพวกตนจะไปอยู่ที่ไหน ได้รับความเดือดร้อนลำบากบ้านแตกสาแหรกขาดเลือดตาแทบกระเด็น ซึ่งชาวบ้านจะต้องได้รับการแก้แค้นในครั้งนี้ เสียงร่ำไห้โหยหวนรำพันเหล่านี้นั่นก็คือเสียงของฝูงผีนั่นเองแหละครับ ซึ่งรุ่งเช้าของวันต่อมา ก็มีชาวบ้านล้วนเป็นชายฉกรรจ์อยู่หมู่หนึ่งครับก็ได้ยกขบวนกันมาที่ป่าช้า ทุกคนถือปืนแก๊ปคาบศิลากันคนละกระบอก และก็ด้วยความโกรธแค้นมุ่งที่จะฆ่าฟันหลวงปู่สีโห พอมาถึงได้ระยะเผาขนก็ตะโกนด่าอย่างหยาบคายต่ำช้าต่างๆนานาแล้วก็ยกปืนขึ้นเล็งแล้วก็ยิงมายังหลวงปู่สีโหและคณะพร้อมกันทุกกระบอก และก็เรื่องอัศจรรย์ครับปรากฏว่าปืนนั้นไม่ออกสักกระบอกเดียว และเมื่อปืนยิงไม่ออกชาวบ้านต่างก็ตกใจจึงพากันโยนปืนทิ้งแล้วก็ชักดาบออกมาแล้วจะวิ่งเข้าไปฟาดฟันหลวงปู่และคณะให้แตกดับหมดสิ้นไป แต่ก็เนื่องด้วยอำนาจพุทธคุณนะครับก็ปรากฏเหตุการณ์อัศจรรย์ปรากฏว่าทุกคนนั้นก้าวขาไม่ออกคล้ายกับมีก้อนหินหนักๆถ่วงที่ข้อเท้าเอาไว้ ทุกคนต่างก็ดิ้นรนกันไปมาหูตาเหลือกด้วยความตกใจแล้วก็พากันล้มลงทุกคน และเมื่อเจอเข้ากับอภินิหารของหลวงปู่สีโหเช่นนั้น คนพวกนั้นนะครับต่างก็พากันหวาดกลัวกันจนตัวสั่นหน้าซีดเผือดเหมือนผีตายไปแล้ว พากันร้องอ้อนวอนขอขมาลาโทษ ซึ่งหลวงปู่สีโหนั้นนะครับท่านก็มีจิตเมตตาอยู่แล้ว ท่านไม่เคยนึกพยาบาทจองเวรกับผู้ใด จึงถอนพลังกระแสจิตด้วยอำนาจฤทธิ์ของอภิญญา จึงทำให้ผู้คนเหล่านั้นสามารถลุกขึ้นได้แล้วก็เดินได้เป็นปกติ แล้วก็เข้ามากราบนมัสการแทบเท้าของหลวงปู่และคณะสงฆ์ หลวงปู่จึงได้เมตตาอบรมธรรมะให้ฟังอย่างง่ายๆ แต่ทว่ามีข้ออรรถข้อธรรมอันลึกซึ้งกินใจมองเห็นอะไรผิดถูกเห็นทางนรกและทางสวรรค์อย่างชัดแจ้ง ประดุจดั่งคนเรามองดูเงาตัวเองในน้ำแล้วก็เห็นเงาฉะนั้นแหละครับ คนเหล่านั้นเมื่อได้ฟังหลวงปู่เทศนาสั่งสอนเรียบร้อยก็มีน้ำตาไหลออกมาด้วยความสำนึกผิดชอบชั่วดี หลังจากนั้นหลวงปู่สีโหก็ได้ให้พวกเขาหาบเอาทรายมาแล้วท่านก็เสกคาถาปราบผีแล้วก็ให้เอาทรายไปหว่านทั่วบริเวณหมู่บ้าน ซึ่งก็ปรากฏว่าคืนนั้นเหตุการณ์สงบร่มเย็นดีซึ่งก็ไม่มีผียกขบวนวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านให้หมูหมาแตกตื่นเห่าหอนแต่อย่างใดเลย ซึ่งก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับ ชาวบ้านได้พากันมากราบไหว้หลวงปู่และก็นำข้าวปลาอาหารมาถวายอย่างมากมาย และก็ยังได้นิมนต์ให้ท่านอยู่ด้วยเพื่อเป็นหลักสรณะที่พึ่งโดยจะสร้างวัดถวายด้วยแรงศรัทธา ซึ่งหลวงปู่สีโหนั้นนะครับ ท่านก็ได้ให้พระธุดงค์ในคณะสองรูปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อเจริญศรัทธาของชาวบ้าน และก็ช่วยชาวบ้านสร้างวัดป่าสารวันขึ้นมาครับ ตามนโยบายเผยแพร่ธรรมะของพระพุทธองค์ เพื่อที่ชาวบ้านจะได้ส่งบุตรหลานเพื่อเข้าบวชเรียนบำเพ็ญศีลปฏิบัติธรรม ให้พระศาสนาเจริญและก็แพร่หลายต่อไปอีกนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนแล้วล่ะครับ อำนาจผีหรือจะสู้อำนาจพุทธคุณ และก็มีเรื่องราวอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่อง ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรง และก็อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ